Kapookdotcom เว็บแรกที่คุณเลือก
ที่คุณเลือก เฮ้ เป็นแมว
เป็นตุ๊ด
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะป๋อมแป๋มนะคะจากเทยเที่ยวไทยค่ะ
ค่ะก๊อตจิค่ะจากเทยเที่ยวไทยเช่นเดียวกันค่ะ
กอเฟิลค่ะจากเที่ยวไทยนะคะ
ค่ะ เอ๊ะ
กอเฟิลไม่มาวันนี้มาแต่น้องนิกกี้
ใช่นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะพวกเรามาในนามของเอ่อตัวแทนพิธีกรจากช่อง
ค่ะ
Bang Channel นะคะ
ครับ
จะมา เมาส์มอยหอยกาบนะคะ
เมา เมาหมดประกาศเรื่องอะไร
เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมาชวน
อ๋อ
ชาว Kapookdotcom นะคะให้มาร่วมสนุกกันนะคะกับงาน Bang Music Awards สองพันสิบสี่ ค่ะ สองพันสิบสี่
ค่ะ
เนี่ยคือพุทธศักราช สองพันสิบสี่ นะคะ
โอ้โหแล้วมันก็ต้องย้อนกลับไปกี่ปีเลยล่ะ
คือเมื่อประมาณห้าร้อยปีที่แล้วนะคะ
คริสตศักราชสิ
นะคะผู้เข้าชิงรางวัล Best Female Artist เท้าทองกีบม้า
เก่าเกิน ของปีนี้
ของปีนี้ใช่นะคะอ่ะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นใน
ค่ะ
Bang Music Award ในปีนี้เป็นอย่างไรคะน้องนิกกี้คะ
เป็นยังไงเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แต่ว่าก่อนหน้านี้ทุกครั้งเนี่ยเราจะเป็นชื่อ
ค่ะ
Bang Award แต่ครั้งนี้เรามีคำว่า Music เพิ่มมาครับเป็น Bang Music Award เพราะว่าเราตอกย้ำช่อง Bang เพราะตอนนี้ช่อง Bang ของเราเป็นยังไงคะพี่ก๊อตจิ
ค่ะ โยนกันไปเหมือนกรองเลยนะคะ เพราะว่าช่อง Bang Channel ของเรานะคะ ปีนี้นะคะ เราปรับให้เป็น music แบบเต็มรูปแบบนะคะ ดนตรีแบบเต็มรูปแบบนะคะ เพราะว่าดนตรีนะคะนั้นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไกล
ค่ะ ชีวิต ชีวิต ครับ
แสงสีที่สวยสดใส นั้นเป็นแรงใจที่สดใสเสรีปับปับปับ
โอ๊ย
อ๋อไม่ใช่ <laughs> หมายถึงว่าปรับให้ช่องของเรานำเสนอทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องดนตรีนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและรางวัลในปีนี้นะคะ เราก็แบ่งเป็น สอง หมวดนะคะ เป็น Best กับ Favorite นะคะ Best นะคะก็คือได้ดีนะคะ เราจะมอบรางวัลให้กับเพลง Music Video นะคะ คนเบื้องหลังทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ อันนี้เรามอบรางวัลให้นะคะ ตัดสินโดยผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
ค่ะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะนั่นก็คือ Favorite นะคะอันนี้ได้ใจไปเลยนะคะ
อ่า
คือได้ใจคนไทยทั้งประเทศไปเลยนะคะโหวตได้นะคะก็คือเต้นะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ซีดีนะคะ แล้วก็เอ่อ
เออนี่มันเดอะสตาร์หรือเปล่าครับ
อ้าวเหรอไม่ใช่
นั่นมันเดอะสตาร์นะครับครับผม
อ๋อเหรอค่ะอันนี้เราจะแบ่ง category นะคะ ให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้โหวตกัน
เพอ
ครับ
อืม
เจอนะคะโหวตได้นะคะออฟซีแนม
โอ้ย
นะคะจีน
เอฟรุนแรงรุนแรงเลยเพอเจอนี่เพอเจอเขาอีกเพอเจอเขาอีก
นะคะอ่ะไปสามารถ คุณผู้ชมนะคะชาว Kapookdotcom นะคะก็สามารถที่จะไปดูรายชื่อของสาขาต่างๆแล้วก็ผู้ได้รับการเสนอเข้าชิงนะคะแล้วก็ไปลุ้นโหวตกันได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bang channel ดอท คอม สแลช แบง Music Awards
เออได้
ชื่อนี่คืออะไรชื่อนี่คืออะไร
มันต้องมี S ด้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะรางวัลเรามีหลายสาขานะคะ
ครับ
หรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bang channel ที วี
อ่า
นะคะ อันนี้ไม่ต้องมี
ค่ะ
S ที วี
เออ
นะ
อยากเอา
เพราะว่า
คะ
ไม้ตีปากเหลือเกิน
เรายากจนทีวีบ้านเรามีครึ่งเดียว
เออทีวีใช่
เราเลยไม่ต้องเติมเอส
ถูกต้องนะคะเอาไปร่วมโหวตกันได้นะคะ แล้วก็ไปลุ้นการประกาศผลรางวัลกันนะคะ
วันไหนครับ
วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ
โอ้โหเจ็ดสิบนั่นต้องรออีกกี่ปีล่ะ
เก็บ
โหวตกันประมาณยี่สิบสามสิบปีเลยเหรอ
เออ
ก็จะได้คะแนนเยอะๆปีนี้แหละนะคะที่สยามภาวลัยสยามพารากอนนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปเอ่อใกล้ชิดศิลปินนะคะ
โหวตกันชั่วลูกชั่วหลานเลย
ก็สามารถที่จะไปร่วม เฮลเฮนะคะ บริเวณพรมแดงพรมส้มของเรานะคะได้ตั้งแต่ประมาณห้าโมง
ได้ ฮะ
ค่ะ
นะคะ ที่สยามภาวลัย
ห้าโมงคือห้าโมงเช้าหรือห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นนะคะ
ครับ
คนโบราณเท่านั้นนะคะที่ยังเรียกว่าห้าโมงเช้าอยู่นะคะ
ครับผม
นะคะก็แต่สำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
เออ
มา ร่วมงานได้นะคะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นเบาหวาน
โอ้โห
นะคะ
เขาอาจจะบ้านอยู่ไกลดี
ต้องไป
ต้องต้องระวังไม่ให้เท้าเป็นแผล
กว่า เขาอาจจะบ้านอยู่ไกล
เดินออกจากบ้านแล้วหกล้มไปนิดนึงเนี่ยแต่เดี๋ยวต้องตัดเท้าอะไรอย่างงี้
กลัวมาก
ใช่ก็ไม่เป็นไร เรามีถ่ายทอดสดนะคะทาง Bang Channel ตลอดทั้งงานตั้งแต่เริ่มพรมแดงศิลปินคนแรกก้าวมาถึง
ครับ
จนถึงรางวัลสุดท้ายเลยนะ
ค่
ครับ
คะ
ะ
ค่ะถ้ายืดเยื้อเป็นถึงตีห้าเดี๋ยวเราถ่ายทอดสดการตักบาตรร่วมกันของศิลปินและพิธีกรด้วย
จบปุ๊บไปตักบาตรได้พารากอนต่อเลยว้า
ข้าวต้มลูกโยน
นะคะเออบอกนิดนึงว่าในงานที่สยามภาวลัยเนี่ยนะคะในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเนี่ยนะคะนอกจากการประกาศผลรางวัลอันเด็ดดวงพวงมาลัยของเราแล้วนะคะศิลปินที่เขาตอบรับมาร่วมงานกับเรานะคะโอ้โห
อ่า เป็นมันมาเยอะเลยเหรอครับ
มีมีประมาณหนึ่ง มีเยอะมาก
แล้วมีโชว์พิเศษด้วย
เออ
ถูกต้องมีเด็ดๆเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจิตติมาเจือใจนะคะเจ้าของรางวัลแผ่นเสียงทองค
อ่า
ไม่เข้าไปกล่อมกรุงแล้วนะมัน
ำอันนั้นคนละงานกันนะคะดาเอนโดฟินนะคะสัญญาว่าจะเอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ยังไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน
อ่า
ครับ
ค่ะ
นะคะแม้แต่ตัวของโปรดิวเซอร์ของเธอเองนะคะจะมาร่วมกันแต่งนะคะกดโน้ต
บนเวที
ค่ะ สามชั่วโมงเลยอย่างนั้นนะต้องเตรียมโต๊ะแทนเวทีนะคะเดี๋ยว
ได้ไม่มองใครมองเนื้ออย่างเดียว
เออ
ไม่ใช่ดาจะเอาซิงเกิลใหม่นะคะมาเปิดตัวที่ Bang Music Awards สองพันสิบสี่ เป็นครั้งแรก
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะเราจะมีโชว์พิเศษจากเรา The Star
อืม
นะคะที่ก็จะขนเอ่อ
ครับ
The Star ตัวเด็ดๆของแต่ละปี
ค่ะ
ฮะ
มารวมกันเพื่อเฉลิมฉลอง The Star สิบ ปีด้วย
อ่า
ครับผม
นะคะนอกจากนี้มีโจอี้บอยและและสมุน
มาเต็มไปหมด
สมัครพรรคพวกนะคะมาโชว์มีโชว์พิเศษเขาดีไซน์มาเป็นพิเศษสำหรับ
ครับ
Bang Music Awards เท่านั้นด้วย
แก๊งเขาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพิธีกรเปิดงานจะมีคุณเนวินชิดชอบมาพูดในงานนี้มีไหม
ค่ะ ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มี
ไม่งั้นต้องเตะบอลต่อแล้วก็ไปต่อยมวยบนเวทีถ้าเกิดว่าใครต่อยกันในสนามด้วยนะคะอ่ะฝากไว้นะคะสำหรับ Bang Music Awards นะคะปี สองพันสิบสี่ นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่เราจัดขึ้นนะคะเพื่อให้กำลังใจ นะคะ เราศิลปินนะคะ และอ่าคนเบื้องหลังทุกคนกันแล้วกันนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
เอาด้วยนะครับชาว Kapook ครับ
ค่ะ